สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาบ้านแม่ดอง หมู่บ้าน หมู่บ้านพีเค มาเห็นดอกไม้ ดอกทานตะวันพี่น้อง อยู่หน้าบ้านเขาเจ้าเนาะ งามงามนะตั้งหลายต้นมึง เขาเจ้าได้พันธุ์มา งามพี่น้องจ้ะเบิ่ง บู๊ยดอกใหญ่ๆมาเลือมาลาเลยจ้ะ งามคักงามแน่ เบิ่ง โอ้ยดอกนี่เนี่ยตูนมูลูมิลีเลยเบิ่งมีแต่ดอกใหญ่ๆเลย มีแต่ดอกใหญ่ๆเบิ่งนะ ดอกนี้ดอกน้อยเออ อันนี้สงสัยสิแก่แล้ว โอ้ยงามคัก สุดยอดสุดยอด สุดยอดอลังการ เป็นตะขอพันธุ์นำเพิ่นไปปลูก งามคักพี่น้อง โอ้ยอลังการ เบิ่งดอกนั้นก็งามเหมือนข้างในพุ่น สวยงามมากเลยจ้ะอยู่หน้าบ้านเขาเจ้าเนาะ เพิ่นใส่ปุ๋ยบ่น้อคือดินคือดินงามเนาะนี่ เบิ่งต้นนี่กำลังออกนี่ต้นใหญ่พี่น้อง ดอกตูมโมโลอยู่กำลังสิออกอีกแล้ว โอ้ โหนั่นน่ะกำลังจูมออกดอกจูม สุดยอดสุดยอด งามคักพี่น้องจ้ะ เบิ่งงามบ่พี่น้อง งามขนาดเลย เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านแม่ดอง สวยงามมากเลย สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง หมู่บ้านนี่ก็หมู่บ้านใหญ่อยู่พี่น้อง <coughs> จักหลังคาเรือนบุนี่ จักร้อยหลังคาบุนี่พี่น้อง เป็นหมู่บ้านพีเค บ้านหลังนี้ก็บ้านสร้างซ่อมจักรเนาะ รู้จักกันอยู่กับยายนีเพราะว่าสมัยนั้นยายนีหยิบผ้า สิเที่ยวมาหาช่างดู๋ดู๋
ลอง ลองลองกดเข้าเบอร์นี้ให้ผมดิเมื่อกี้เนี่ยผมเข้าไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ช่างซ่อมจักรบ้านช่างซ่อมจักรพี่น้องจ้ะ
เอางานไหม
แต่ก่อนนี่ยายนี่ซ่อมไอ้หยิบผ้าก็ก็เอิ้นช่างก็เอิ้นช่างบ้านนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> บ้านอยู่ติดกันกับบ้านแม่ดองเนาะ ยายนี่ก็สิเอิ้นเพิ่น ซ่อมจักรให้ งามบ่พี่น้อง สวยงามมากเลย แค่นี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋า